สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เจ็บจี๊ด มาดามแป้ง ใบตองแห้ง เคลียร์ชัด เป็นความผิดของรัฐบาล ไม่เกี่ยวกับสยามไบโอไซเอนซ์ เสือกแทงม้าเต็งเอง มาดามแป้งตอบชัดว่าสยามไบโอไซเอนซ์เป็นเพียงบริษัทเอกชนที่รับจ้างผลิตวัคซีนให้แก่บริษัทแอสตราเซเนกาเท่านั้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสัญญาการส่งมอบวัคซีนระหว่างบริษัทแอสตราเซเนกาและรัฐบาลไทย พร้อมเผยว่ารัฐบาลไม่ควรแทงม้าตัวเดียว เพราะวัคซีนเป็นเรื่องสุขภาพของประชาชนนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรกิตติมศักดิ์ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ จำกัด ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ รายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงกรณีข้อสงสัยต่อการผลิตและส่งมอบวัคซีน ระหว่างบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ บริษัทแอสตราเซเนกา และรัฐบาลไทยโดยนวลพรรณกล่าวว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์มีฐานะเป็นผู้รับจ้างผลิตวัคซีนให้กับบริษัทแอสตราเซเนกาซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งหมดที่ผลิตจากสยามไบโอไซเอนซ์จะถูกส่งมอบให้แอสตราเซเนกาเพื่อตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐาน จากนั้นแอสตราเซเนกาจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะส่งมอบวัคซีนให้กับผู้ซื้อรายใด ซึ่งรัฐบาลไทยเป็นหนึ่งในผู้ทำสัญญาซื้อวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาเช่นเดียวกับรัฐบาลของประเทศอื่นๆ ดังนั้นต้องแบ่งสัญญาออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนของการผลิต ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างสยามไบโอไซเอนซ์กับแอสตราเซเนกา และส่วนของการส่งมอบ ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างแอสตราเซเนกาและรัฐบาลไทย สยามไบโอไซเอนซ์เป็นผู้รับจ้างให้กับแอสตราเซเนกาในการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกา ซึ่งเปรียบเสมือนที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลีย หรือเกาหลีใต้ ที่รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากแอสตราเซเนกา คือเป็นฐานการผลิต ส่วนเจ้าของวัคซีนที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์คือแอสตราเซเนกา เพราะฉะนั้นสัญญาระหว่างสยามไบโอไซเอนซ์กับแอสตราเซเนกาเป็นหนึ่งสัญญา ส่วนสัญญาที่แป้งไม่สามารถไปก้าวล่วงได้ คือสัญญาระหว่างรัฐบาลไทยและแอสตราเซเนกาดังนั้นคำถามของคุณดนัย คือประชาชนคนไทยจะได้รับวัคซีนจากสยามไบโอไซเอนซ์ไหม แป้งคิดว่าเป็นคำถามที่รัฐบาลต้องถามตรงๆกับแอสตราเซเนกา นวลพรรณเปิดเผยว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่สยามไบโอไซเอนซ์ผลิตเสร็จล็อตแรก และส่งมอบให้แอสตราเซเนกาเมื่อวานนั้น มีทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนโดส และจากการสืบทราบของตน พบว่าแอสตราเซเนกาจะมอบวัคซีนจำนวนดังกล่าวให้กับประเทศไทย หนึ่งล้านแปดแสนโดส แป้งไปแอบสืบมา เพราะไม่ได้เป็นสัญญาของสยามไบโอไซเอนซ์กับแอสตราเซเนกาเป็นเรื่องของรัฐบาลกับไทยกับแอสตราเซเนกา แต่จากการสืบทราบเนี่ย แป้งคิดว่าแอสตราเซเนกาส่งมอบให้กับรัฐบาลไทย นวลพรรณกล่าว พร้อมกันนี้ นวลพรรณยืนยันว่าสยามไบโอไซเอนซ์ไม่ได้ส่งมอบวัคซีนให้แอสตราเซเนกาล่าช้า ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามสัญญา ถ้าจะบอกว่าผิดสัญญาเนี่ย ไม่เคยผิด เพราะเดือนมิถุนายนมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบ เราส่งวันที่สองเป็นล็อตแรก นวลพรรณกล่าวนวลพรรณกล่าวว่าสัญญาระหว่างสยามไบโอไซเอนซ์กับแอสตราเซเนกาเป็นข้อตกลงลับ Non-Disclosure ตนจึงไม่สามารถตอบคำถามเรื่องจำนวนวัคซีนที่สยามไบโอไซเอนซ์ต้องผลิตวัคซีนให้กับแอสตราเซเนกาได้ เพราะเกรงว่าจะผิดข้อตกลงและผิดกฎหมาย แต่ตนคิดว่าสยามไบโอไซเอนซ์สามารถผลิตวัคซีนได้มากกว่าที่แอสตราเซเนกาคาดหวัง พร้อมระบุว่าการใช้เวลา หก เดือนในการผลิตวัคซีนล็อตแรก ถือว่าใกล้เคียงกับโรงงานในประเทศอื่นๆ ที่แอสตราเซเนกาเลือกให้เป็นศูนย์กลางการผลิตและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ยาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ไม่ได้เป็นของสยามไบโอไซเอนซ์แต่เป็นของแอสตราเซเนกา นวลพรรณย้ำ วัคซีนเป็นของแอสตราเซเนกาเขามีสิทธิ์ให้ทั้งประเทศไทยและก็มีสิทธิ์ซึ่งเขียนระบุไว้ในสัญญาชัดเจนว่ามีสิทธิ์ในการส่งออกไปในอีกแปดประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นวลพรรณกล่าวนวลพรรณกล่าวในระหว่างการให้สัมภาษณ์ว่าโดยส่วนตัวตนไม่เห็นด้วยกับการแทงม้าตัวเดียว ประชาชนคนไทยควรมีวัคซีนทางเลือกอีกหลากหลายยี่ห้อ แต่การบอกว่าสยามไบโอไซเอนซ์เป็นม้าตัวเดียวที่รัฐบาลแทงนั้น เหมือนเป็นการเอาเผือกร้อนมาโยนลงที่สยามไบโอไซเอนซ์เพียงที่เดียว เพราะจริงๆแล้วสยามไบโอไซเอนซ์เป็นเพียงบริษัทเอกชนที่รับจ้างผลิตวัคซีนให้แอสตราเซเนกาเท่านั้นอันนี้พูดแทนหัวใจประชาชนคนไทยว่าคุณต้องเลิกคำว่าแทงม้าตัวเดียว เพราะจริงๆคุณไม่ควรแทงม้าตัวเดียว คุณควรเปิดทางเลือกวัคซีนให้กับประชาชนที่อยากจะใช้วัคซีนที่แตกต่างกัน เรื่องวัคซีนเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน คือหนึ่งคุณจะอยากฉีดหรือไม่อยากฉีดเป็นเรื่องของคุณกับสองคุณมีวัคซีนที่พิสูจน์ทราบโดย ดับเบิลยู เอช โอ หลายตัวแล้ว ดังนั้นก็คือคำตอบของแป้ง มันคือสองหมวกด้วยกัน นวลพรรณกล่าว ทั้งนี้เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกสาม ที่ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมประชุมด้วย ได้จัดสรรจากงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตวัคซีน ชนิด ไวรัลเวกเตอร์ โดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด จำนวน หกร้อย ล้านบาท ขณะที่ต้นปีที่ผ่านมา สิบเก้า มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ครม.มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอเพิ่มงบประมาณในส่วนการจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้าผ่านความร่วมมือแบบทวิภาคีกับบริษัทแอสตราเซเนกาจาก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านสี่แสนสามหมื่นหกร้อย บาทเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าล้านเก้าแสนหกหมื่นหกร้อย บาทเพื่อให้มีงบประมาณเพียงพอสำหรับค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยที่มติครม.เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมดังกล่าวเป็นการทบทวนมติครม.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม ซึ่งในครั้งนั้นระบุเงื่อนไขว่าโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนไทยโดยการจองล่วงหน้า แอสตราเซเนกา และการจัดซื้อวัคซีนกับบริษัท แอสตราเซเนกาไทยแลนด์จำกัด และบริษัท แอสตราเซเนกา ยูเค จำกัด โดยให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติจัดทำสัญญาการจัดหาวัคซีนโดยการจองล่วงหน้า Advanced Market Commitment เอ เอ็ม ซี ภายใต้เงื่อนไขว่าจะมีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนหรือไม่ได้รับวัคซีนดังกล่าว ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผลการวิจัยพัฒนาหรือเหตุผลอื่นๆ ด้านนายอธึกกิต แสวงสุข หรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง Voice ที วี โพสต์ Facebook ระบุว่าเป็นความผิดของรัฐบาลนะคะ ไม่เกี่ยวกับสยามไบโอ รัฐบาลเสือกแทงม้าเต็งเอง ม้าหลุดโค้งวัดเบญอย่าโทษม้า อุตส่าห์จ่ายเงินจองล่วงหน้า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ตามมติครม. สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม เรื่องของรัฐบาลทำสัญญากับแอสตรา สยามไบโอไม่เกี่ยว แค่รัฐบาลให้เงินมาตั้งต้น หกร้อย ล้าน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ